สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่บทวิเคราะห์ยูโรเทปลาปอนด์เทปลาและทองคำนะครับ ประจำวันที่ 2 กรกฎาคม 2564กับสถาบัน ที่ให้คำปรึกษาด้านศาสตร์ Forex FXpfx-Learning นะครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับก็เช่นเคยนะครับว่าการวิเคราะห์ของผมเป็นการวิเคราะห์ผ่านระบบเทคนิคนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นการอิงกับโบรกเกอร์ไหนนะครับท่านก็สามารถที่จะ ดูเอาแล้วก็พิจารณานะครับแล้วก็ค่อย เข้าไปซื้อขายนะครับโอเค เข้าใจกันดีแล้วเดี๋ยวมาเริ่มที่คู่แรกนะครับยูโรนะครับยูโรตอนนี้มีการหลุดแนวรับลงมาแล้วนะครับที่ 0.0 นะครับของฟิโบนัชชีแล้วก็ ผมมองว่ามีโอกาสที่จะลงมาที่เส้นสีแดงนี้นะแล้วก็อาจจะลงมาเทมาถึง สีแดงตรงนี้เลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ท่านก็ต้องเน้นนะเน้นว่า เป็นไปได้ว่าราคาอาจจะขึ้นมานะครับหลังจากที่ลงมาทดสอบข้างล่างนี้แล้วนะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าเป้าหมายตรงนี้เป็นเป้าหมายที่ราคา นะครับ โอกาสที่ราคาจะลงมานะครับแล้วก็ดีดขึ้นมากลับขึ้นมาเนี่ยมีสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นให้ระวังด้วยนะครับผม โอเคตอนนี้ก็เน้น short ไปก่อนแล้วกันนะครับผมไม่มีอะไรมากเลยนะครับสำหรับ ยูโรนะครับแต่ให้ระวังกันด้วยว่าโอกาสที่นะครับราคาอาจจะมีการดีดขึ้นมาเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่าตัวของ volume การซื้อขายเนี่ยมันมีน้อยนะเพราะฉะนั้น มันมีโอกาสถูกปั่นราคาได้ง่ายมากนะครับมีโอกาสถูกปั่นได้ง่ายมาก ให้ระวังข้อนี้ให้ดีนะครับผมให้ดีด้วยนะครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นะให้ดูตรงนี้แล้วกันแล้วก็ ข้างล่างนี้นะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะครับราคาเริ่มทำ sideway down นะครับไม่ได้เป็น downtrend ทีเดียวนะครับแต่ก็เป็น sideway down นะครับแนะนำว่าให้ขึ้นมานะครับแล้วก็ short เป็นหลักนะครับ short เป็นหลักแล้วก็ ดูแล้วนะครับดูแล้วก็อาจจะดู ทรงนี้เนี่ยนะครับอาจจะดูแล้ว อาจจะมีการย่อลงมาได้นะครับอาจจะมีการย่อลงมาได้บ้างแต่ก็ อย่าไปคิดมากว่าราคาจะ ขึ้นมาได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอให้ราคาได้ขึ้นมาที่แถว 0.0 ก่อนแล้วก็เดี๋ยวคุณค่อย short ลองนะครับค่อย short เอาแล้วก็เป้าหมายก็อย่างที่บอกไป นะครับตามลำดับเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้สำหรับยูโรมาดูที่ปอนด์กันบ้าง ปอนด์นะครับตอนนี้หลุดแนวรับที่ เส้นขาวนี้มาแล้วเห็นไหมครับว่าเดี๋ยวกำลังจะลงมาที่เส้นขาวต่อมานะครับคุณก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับรอนะครับหรือ short เลย short แล้วก็มา take profit ข้างล่างนี้นะครับหรืออาจจะถือก็ได้ถ้าเกิดว่าหลุดลงมาได้นะครับแต่ถ้าหลุดมาไม่ได้นะครับคุณก็ต้องปิดนะครับปิดแล้วก็รอซื้อนะครับซื้อกับเป้าหมายข้างบนนี้อีกทีหนึ่งนะครับ มาดูที่ ทองคำกันบ้างนะครับทองคำตอนนี้ราคาเริ่มดีขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ ทองคำก็ต้องบอกว่า ราคามีโอกาสที่จะเบรกที่ 38.2 ในฟิโบนัชชีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะไปต่อได้นะแต่ก็อย่าเพิ่งไปชะล่าใจมากนะเพราะว่า 38.2 มันก็ยังไม่ถึงกับเป็นจุดที่ราคาจะไปต่อได้ไกลนะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้นะครับ 38.2 อาจจะเป็นราคาหนึ่งที่ ทองคำอาจจะขึ้นมาทดสอบได้บ้างนะแต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าจะเป็นราคาทั้งหมดที่ทองคำจะต้องกลับตัวนะครับเพราะฉะนั้นให้ระวังนะครับบริเวณ 38.2 นะครับแล้วก็ 61.8 นะครับแถวๆนี้นะครับให้ระวังกันด้วยนะครับแต่ที่แน่ผมเน้นที่ตรงนี้นะครับเน้นที่ตรงนี้ก่อนเลยนะครับถ้าขึ้นมาแล้วไม่เบรกคุณก็ต้อง short แล้วนะครับผม มาดูที่ Bitcoin กันบ้างนะครับ Bitcoin โอ้ต้องบอกว่า ราคานะครับราคา Bitcoin เนี่ยตอนนี้ราคามีการดีดขึ้นมาบ้าง เล็กน้อยนะครับหลังจากที่ไม่หลุดแนวรับนะครับที่ 0.0 นะครับแล้วก็ราคาก็ มันก็ดีดมาอย่างเงี้ยครับ มันก็ไม่หลุดแนวรับตรงนี้ก็ดีดขึ้นมานะก็ไม่มีอะไรมากนะเพราะฉะนั้นสำคัญก็คือว่าเดี๋ยวอาจจะขึ้นมาที่เส้นแดงนะครับอาจจะขึ้นมาเส้นแดงแล้วก็ถ้าเกิดว่าหลุดเข้ามาตรงนี้ได้เนี่ย มันจะเลี้ยงตัวในกรอบและลงต่อเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอ short นะแถวเส้นแดงข้างบนนี้ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเบรกเส้นแดงไปได้ก็จะไปที่เส้น100นะครับ 100.0 ของฟิโบนัชชีแล้วก็ไปต่อนะถ้าเกิดว่าขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ขึ้นนะครับมันก็จะลงมาไปเรื่อยๆนะครับผมยังวางเป้า คือผมก็ไม่ได้จะเชื่ออะไรมากนะแต่คือ ส่วนตัวผมอะผมมองว่า Bitcoin อะ มันมีโอกาสที่จะลงมานะครับ ที่ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้โอเค เนี่ยตรงเนี้ยผมมองว่า Bitcoin ต้องลงมาตรงนี้แต่อย่างเดียวที่ Bitcoin เนี่ยมันไม่ลงอ่ะเพราะว่าตรงนี้ แค่นั้นเองนะมันไม่หลุดตรงนี้นะ คือขอแค่มันหลุดตรงเนี้ยก็จบแล้ว Bitcoin นะ Bitcoin ก็จบแล้วแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่หลุดจริงๆก็ ต้องตามนั้นนะต้องตามนั้นเพราะฉะนั้นจุดนี้สำคัญมากว่า Bitcoin จะหลุดไหมถ้าเกิดว่าไม่หลุด คุณก็ต้องซื้อในบริเวณข้างล่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าหลุดได้นะ คุณก็ต้องดูแล้วว่า Bitcoin จะลงมาแค่ไหนนะ Bitcoin จะลงมาแค่ไหนเพราะฉะนั้น จุดนี้นะสำคัญมากเลยว่า Bitcoin อาจจะมีการ ลงมาได้นะเพราะว่าความต้องการ กับ ตัวแรงขายที่จะทำกำไรก็มีสูงเหมือนกันนะครับแล้วก็ Bitcoin ก็ดูทรงแล้วมันไม่ค่อยจะดีนะครับในช่วงนี้เนี่ยมันไม่เบรกเลย แรงซื้อไม่มีเท่าที่ควรนะต้องบอกอย่างนี้เลยว่าไม่มีเท่าที่ควรบางคนยังเชื่อใน Bitcoin อยู่ก็ยังซื้ออยู่แต่บางคนก็ยังไม่เชื่อ ก็คงไม่คือต้องบอกว่าแบบนี้ Bitcoin เป็นเงินดิจิตอลก็จริงแต่คือ ท้ายที่สุดแล้วเราจะต้องเอาเงินเนี่ย ไปจ่ายในสิ่งของที่ Bitcoin มันไม่สามารถที่จะ ใช้แทนได้อย่างเช่นแบบสมมุติค่า รถยนต์บางยี่ห้อที่ไม่ได้รับ Bitcoin ค่าที่พักโรงแรมค่าอาหารบางอย่างที่ไม่ได้ใช้ Bitcoin เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วยังใช้เงินสดกันหรือจะเป็นเงินที่ว่าเป็นของธนบัตรหรือว่าเป็นเงินในสกุลของแต่ละประเทศเพราะฉะนั้น การที่คุณเล่น Bitcoin แล้วคุณเอา Bitcoin มาซื้อนะครับหมายว่าเอา Bitcoin มาแลกกับเงินจริงเนี่ยมันก็ ต้องดูนะครับว่า Bitcoin จะไปได้ไกลแค่ไหนแต่อนาคตผมก็เชื่อว่า Bitcoin ก็สามารถที่จะ ใช้แทนเงินสดได้ทั้งหมดได้นะเพราะว่ามีหลายที่นะครับที่จะเปิดรับ Bitcoin นะครับอย่างที่ไทยก็จะเป็นแสนสิรินะครับที่ว่าเอา Bitcoin สามารถซื้อคอนโดได้นะครับแต่ก็ต้องดูว่าจะ แคมเปญนี้หรือว่าจะเป็นโครงการนี้จะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับหรือจะเป็นตลอดไปไหมหรือว่าจะเป็นในช่วงที่ว่า Bitcoin มีกระแสนะครับส่วน สถานการณ์โควิดต่างๆนะครับอินเดียนะครับอย่างอินเดียอังกฤษนะครับแล้วก็บราซิลนะก็ยังเป็นน่าเป็นห่วงอยู่นะครับโดยเฉพาะอินเดียกับบราซิลนะครับ ส่วนประเทศไทยนะของเราเนี่ยก็ยังน่าเป็นห่วงนะครับน่าเป็นห่วงคุณก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับก็น่าจะเข้าใจกันดีนะครับก็ช่วยกันรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะครับแล้วก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่นะครับพี่น้องนะครับลูกหลานนะครับก็ช่วยกันดูแลด้วยนะครับแล้วก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรจะออกไปข้างนอกนะครับเพราะว่าเชื้อเนี่ยมันมีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายและก็เร็ว นะวัคซีนที่เราฉีดอยู่เนี่ยซีโนแวคเนี่ย มันควบคุมไม่ได้นะมันไม่สามารถที่จะสู้กับเชื้ออัลฟาหรือเบต้าได้นะอัลฟากับเดลต้านะ เบต้าด้วยครับโอ้โหอะไรต้าเยอะมากเลยครับอัลฟาก็คืออังกฤษนะครับ เบต้าเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าแอฟริกาหรือเปล่าแต่เดลต้าเนี่ยคืออินเดียนะเพราะฉะนั้นเชื้อพวกนี้มันกลายพันธุ์นะมันคือตั้งต้นมาด้วยโควิด -19 ของประเทศจีนนะแต่มันไปอยู่ในแต่ละภูมิภาคเนี่ยมันก็ปรับตัว ครับให้เข้ากับภูมิภาคนั้นนะเพราะฉะนั้นเชื้อเนี่ยอันตรายมากเพราะฉะนั้นให้ระวังกันด้วยนะครับตรงนี้เลยนะครับผมโอเคก็เจอกันใหม่ วันจันทร์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ